สวัสดีครับ พบกับรายวิชา PY102 นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 8.3 ครับ บทที่ 8 ตอนที่ 3 นะซึ่งในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องปรากฏการณ์หนึ่งนะครับ ในทางควอนตัมฟิสิกส์ที่เรียกว่าปรากฏการณ์คอมตันนะครับ Compton effect ปรากฏการณ์นี้นะเป็นปรากฏการณ์สำคัญ เพราะเป็นปรากฏการณ์ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นการยืนยันถึงการมีอยู่ของโฟตอนของไอน์สไตน์นะนั้นอันนี้ก็เป็นเสมือนกับการทดลองที่ยืนยันแน่ชัดและตรวจสอบว่าโฟตอนไอเดียของโฟตอนของไอน์สไตน์ที่บอกว่าแสงนั้นเป็นอนุภาคนั้นมีอยู่จริงนะฮะปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไรครับ ลักษณะของมันก็คือว่าถ้าเรายิงนะฮะแสงนะครับ หรือจริงๆแล้วมันก็จะเป็นเกิดขึ้นในช่วงของ X-ray นะฮะก็คือยิงรังสี X เข้าไป ที่ตอนแรกยิงเข้าไปนั้นมันเป็นรังสี X ที่มีความถี่ F0 ครับ หรือถ้าจะมองเป็นความยาวคลื่นก็เป็นแลมด้า0ก็ได้นะฮะนั้น0ตัวนี้ก็เหมือนกับมองว่ามันเป็นความยาวคลื่นหรือความถี่ของคลื่น X-ray ตอนที่เราเริ่มต้นยิงเข้าไปนะ X-ray ที่เข้าไปนี้นะครับ มันก็จะเข้าไปชนกับอะตอมครับ แล้วมันก็จะไปเจอกับอิเล็กตรอน นี่คืออิเล็กตรอนนะครับ ที่อยู่ภายในอะตอม เกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะเราพบว่าอิเล็กตรอนนั้นมันก็จะมีการหลุดออกไปฮะจากอะตอมได้ แน่นอนครับ อันนี้ในมุมมองของคลื่นก็คือว่าคลื่นของรังสีเอ็กซเรย์นี้ก็ไปถ่ายเทพลังงานให้อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนก็เลยหลุดออกมาได้นะหลุดออกไปเป็นมุมมุมหนึ่งนะครับ มุมไฟตัวนี้ เทียบกับอะไรฮะ เทียบกับแนวที่เรายิงรังสี X เข้าไป แนวเดิมของรังสี X อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอิเล็กตรอนครับ ได้รับพลังงานหลุดออกไปนะเป็นธรรมชาติของมัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับรังสี X คืออะไรครับนะฮะเราพบว่ารังสี X นั้นนะฮะมันก็จะมีการเปลี่ยนทิศทางไปจากเดิมครับ เพราะนั้นถ้านี่คือแนวเดิมของมันนะครับ เราพบว่ารังสี X นั้นจะเปลี่ยนไปจากแนวเดิมเป็นมุมเซตาครับ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเปล่าครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความยาวคลื่น หรือความถี่ของมันนะครับ เปลี่ยนไปจากเดิมด้วยก็คือเปลี่ยนจาก f0 lambda 0 กลายเป็นค่าใหม่เลยครับ f prime lambda prime นะเพราะนั้น ถ้าเราเอาหัววัดนะครับไปตรวจสอบวัดดูที่มุมเซตาต่างๆนะครับเราก็จะพบว่า มันจะมี รังสี X มาตกทบ อันนี้เราเรียกว่าปรากฏการณ์ คอมตันครับ แน่นอนครับมันเป็นปัญหาหนึ่งในทาง ควอนตัมฟิสิกส์ที่ว่าปรากฏการณ์นี้ถ้าเราพยายามที่จะใช้เรื่องคลื่นมาอธิบายนะครับมันอธิบายไม่ได้ครับ เพราะความสัมพันธ์ตัวนี้นะครับมันอยู่ในลักษณะที่ พิเศษยังไงครับเราพบว่าความยาวคลื่นที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือ เดลต้าแลมดาเนี่ย หรือเขียนได้ว่ามันคือความยาวคลื่นที่แตกต่างกัน2ของอันนี้นะครับ แน่นอนนะครับตอนความยาวตอนเรายิงรังสี X เข้าไปมันสูญเสียพลังงานไปให้กับอิเล็กตรอนครับเพราะนั้นมันกลายเป็นคลื่นที่มีพลังงานน้อยลงพลังงานที่น้อยลงนี้ถ้ามองเป็นความถี่ก็คือความถี่น้อยลงถ้ามองเป็นความยาวคลื่นก็คือความยาวคลื่นของมันมากขึ้น แปลว่าความยาวคลื่นของมันจะ เพิ่มมากขึ้นครับ นะอย่างที่เขียนไว้ในนี้นะครับความถี่ของมันจะลดลงครับและความยาวคลื่นจะมากขึ้นเพราะนั้นความยาวคลื่นที่เปลี่ยนไป แลมดา ลบ แลมดาพรามนะครับลบแลมดา แล้วพบว่า มันขึ้นกับมุมเซตาครับ เพราะนั้นถ้าเราเอาหัววัดไปวางที่มุมเซตาต่างๆนะครับ เราจะ สามารถคำนวณหาได้เลยว่า ความยาวคลื่นที่เปลี่ยนแปลงไปมันมีค่าเท่าไหร่นะแต่สิ่งนี้แหละครับนะ เราไม่สามารถอธิบายได้โดยใช้เรื่องคลื่นล้วนๆอย่างเดียว ครับการเปลี่ยนแปลงความยาวคลื่นดังกล่าวนี้ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อมันกระเจิงออกไปเป็นมุมเซตานั้นเราเรียกเดลต้าแลมดาตัวนี้ว่าการเคลื่อนของคอมตันนะครับหรือว่าคอมตันชิฟต์ เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงความยาวคลื่นไปจากเดิมนั่นเองมีค่าความยาวคลื่นที่มากขึ้น หรือความยาวคลื่นมันมีการเปลี่ยนค่าไปเนี่ยเขาก็จะเรียกว่ามันเป็น ความยาวคลื่นที่ เคลื่อนออกไปจากเดิมนะครับความยาวคลื่นเคลื่อนนะฮะหรือ shift wavelength อันนี้ก็เป็นศัพท์ที่เขาใช้กันนะฮะ อย่างที่บอกครับความยาวคลื่นที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นนะฮะมันคือ lambda prime หรือในที่นี้ก็คือเขียนแค่ lambda เฉยๆนี่แหละครับ นะอันนี้ อันเดิมในรูปนะฮะ ในรูปนั้นก็คือเราใช้คำว่า lambda prime นะ ในที่นี้นะครับเราบอกว่ามันคือ lambda ครับก็คือหลังจากที่กระเจิงไปแล้วเป็นมุมเซตา ลบด้วยความยาวคลื่นของเอ็กซเรย์ตอนที่ก่อนที่จะพุ่งเข้าชนกับอิเล็กตรอนในอะตอมนะครับ เห็นไหมครับเราพบว่า มันขึ้นอยู่กับเซตาตามความสัมพันธ์ง่ายๆนี่ครับ เป็น1ลบ cos เซตาครับ ซึ่งสิ่งนี้ อธิบายไม่ได้ด้วยเรื่องคลื่นในทางฟิสิกส์ แต่ความสัมพันธ์นี้นะครับ สามารถคำนวณได้เป๊ะๆและออกมาเป็นตัวนี้สอดคล้องกับผลการทดลองเป็นอย่างดี ถ้าเรามองให้ แสง ประกอบด้วย โฟตอนครับ เพราะนั้นในมุมมองของการให้แสงเป็นโฟตอนนั้น หมายความว่าตอนที่แสงนะครับ เข้ามานะ มันเป็นกลุ่มก้อนของพลังงานที่เรียกว่าโฟตอนครับ แล้วเวลามาชนกับอิเล็กตรอนนะครับ มันก็จะชนกันเหมือนกับอนุภาคชนอนุภาคนะที่ในสไลด์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นรูปของลูกบิลเลียดที่ชนกันนะครับ อิเล็กตรอนมันก็จะ กระเจิงออกไปครับ นะ ในแนวนี้นะครับสำหรับอิเล็กตรอน ส่วนโฟตอนนั้น มันก็จะกระเจิงออกไป เป็นมุมเซตานะแต่ความยาวคลื่นเปลี่ยนเป็นค่าใหม่ครับเป็นแลมดา โดยการมองให้ทุกอย่างนะครับเป็นอนุภาคนะครับ และชนกัน เราสามารถประยุกต์ฟิสิกส์พื้นฐานนะครับในเรื่องของการชนใน 2 มิตินะครับ แล้วก็คำนวณหาได้ว่าความยาวคลื่น ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เทียบกับความยาวคลื่นเดิมตรงนี้เนี่ยนะก็คือปริมาณนี้ครับเดลต้าแลมดา มันขึ้นอยู่กับมุมเซตานี่ครับ ตามความสัมพันธ์ที่เห็น นะ คราวนี้ค่าคงที่ที่ปรากฏตรงนี้นะครับ h ส่วน2 mc ตัวนี้ เนื่องจากว่าการชนของเรานั้น โฟตอนของเราไปชนกับอิเล็กตรอนครับ ตัวนี้อิเล็กตรอนนะครับ ซึ่งมันมีมวลเป็นมวลของอิเล็กตรอนนะครับ เราเรียกค่าคงที่ตัวนี้มาเป็นค่าคงที่นะครับ เพราะมันเป็นเกิดจากค่าคงที่ของพลังค์นะครับ แล้วก็มวลของอิเล็กตรอนครับ แล้วก็อัตราเร็วแสงครับ เราเรียกตัวนี้ว่าเป็นความยาวคลื่นคอมตันครับ Compton wavelength นะฮะ ในเรื่องการทดลองของคอมตันนั้น เนื่องจากเขายิงเอ็กซเรย์เข้าไปชนอิเล็กตรอน มวลที่ใช้ก็เลยเป็นมวลของอิเล็กตรอนครับ และเราเรียกในกรณีที่มวลออกเป็นอิเล็กตรอนตามความสัมพันธ์นี้นะครับ h หารด้วยมวลหารด้วย c และมวลเป็นของมวลอิเล็กตรอนตัวนี้ว่าความยาวคลื่นคอมตัน ค่าของมันก็จะมามีค่าประมาณ 0.00243 นาโนเมตรครับ นี่คือ ความยาวคลื่นของคอมตัน เพราะฉะนั้นพอถึงจุดนี้นะครับ เราพบว่าไอ้ที่เราเคยเชื่อว่าแสงนั้นเป็นคลื่นนะฮะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะฮะ ไอน์สไตน์เสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษนะครับ ทำให้เราไม่จำเป็นต้องมองให้มีอีเทอร์ที่ เป็นตัวกลางที่ทำให้แสงเคลื่อนที่ เพราะนั้นแสงถูกมองว่ามันเคลื่อนที่ได้แบบเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโดยไม่ต้องมีตัวกลาง แต่ว่าเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ photoelectric effect นั้นไอน์สไตน์มองว่าแสงเป็นอนุภาคที่เรียกว่าโฟตอนครับ ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็น คำถามที่ตามมาว่าตกลงแสงมันเป็นคลื่นหรือเป็นอนุภาคกันแน่ นะ ในทางควอนตัมฟิสิกส์เราก็เลยมองนะครับว่า มันเป็นได้ทั้งสองแบบครับเขาเรียกว่ามันเป็นทวิภาคนะฮะหรือทวิภาวะของคลื่นและอนุภาค dual nature นะ of light and matter light ในที่นี้ก็คือแสง นะฮะซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่ามันไม่ได้หมายถึงแสงที่เรามองเห็นอย่างเดียวมันรวมไปถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะอยู่ในย่าน X-ray Infrared Radio อะไรก็แล้วแต่ matter นี้ก็คือ เป็นอนุภาคครับเป็นสสารนะฮะ มันเป็นคำที่ใช้เรียกถึงการมีอยู่เป็นตัวตนก็คือ มีมวลรวมกันอยู่เป็นกลุ่มก้อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในกรณีของโฟตอนไม่มีมวลนะครับก็คือเป็นกลุ่มก้อนของพลังงาน เราเรียกมันเป็น อนุภาคนะหรือเป็น matter ของแสง แต่ละสมบัติของมันไม่ว่าจะเป็นคลื่นหรืออนุภาคนะครับมันมี ปรากฏให้เห็นในปรากฏการณ์ต่างๆอย่างเช่น การแทรกสอนและการเลี้ยวเบนหรือ polarization ของแสงนะครับเราพบว่ามันง่ายกว่าถ้าเรามองให้แสงเป็นคลื่น หรือปรากฏการณ์ Compton Effect ที่เราเพิ่งพูดถึงไปหรือ Photoelectric Effect ในสไลด์ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ มันบอกว่าแสงเป็นอนุภาค นะ และจะสามารถอธิบายสิ่งเหล่านั้นได้ นะ เพราะฉะนั้น เราก็เลยมองว่าแสงมันเป็นได้ทั้งสองอย่างครับ ในเวลาเดียวกันเพียงแต่ว่าปรากฏการณ์ที่ เกี่ยวข้องนั้นแสงมันจะแสดงความเป็นคลื่นหรืออนุภาค ออกมา อันไหนจะชัดกว่ากันแค่นั้นเอง นะแต่โดยปกติแล้วมันสามารถมีสมบัติการเป็นคลื่นอนุภาคอยู่ในตัวของมันได้เพราะฉะนั้นในยุคนั้นเนี่ยแสงมันเป็นเหมือนกับสิ่งพิเศษนะกว่าอนุภาคอื่นๆอย่างเช่นอิเล็กตรอนเนี่ยเรามองว่ามันเป็นอนุภาคอย่างเดียว นะมันไม่มีความเป็นคลื่นเลยในตัวมันเลยแต่แสงไม่ครับ แสงนั้น อนุภาคก็ได้ คลื่นก็ได้ นะมันเหมือนกับมีอภิสิทธิ์ พิเศษสำหรับแสง นะ ปัจจุบันเราเข้าใจนะครับว่าปรากฏการณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราต้องเกี่ยวข้องกับ โฟตอนจำนวน ไม่มากนั้น นะอย่างเช่นในเรื่อง Compton effect หรือ photoelectric effect ครับมันเป็นปรากฏการณ์ที่แสงเนี่ยนะ การที่อิเล็กตรอนมันจะหลุดออกมาจากผิวโลหะกลายเป็นโฟโตอิเล็กตรอนนะหรือว่าใน Compton effect นั้นอิเล็กตรอนมันจะ กระดอนหลุดออกจากอะตอมได้เนี่ย มันไม่ได้ใช้โฟตอนจำนวนมากครับ โฟตอนที่เข้ามาเนี่ย ไม่กี่ตัวมันก็ทำให้เกิด มันเกิดการถ่ายทอดพลังงานจากตัวต่อตัวนะฮะคือโฟตอนหนึ่งตัว ถ่ายทอดให้อิเล็กตรอนหนึ่งตัว ในกระบวนการเหล่านั้นนะครับที่จำนวนโฟตอนที่ใช้ทำให้เกี่ยวข้องกับกระบวนการไม่ได้เยอะนะฮะ มันจะเกี่ยวข้องกับ สมบัติที่แสงเป็นอนุภาคครับ แต่เมื่อใดก็ตามนะครับ ถ้าปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้นใช้โฟตอนตัวเดียวไม่ได้ครับ อันนั้นแหละครับคลื่นมันจะเข้ามาแล้ว มันเสมือนกับว่า คลื่นนั้นมันเป็นการรวมกลุ่มกันของโฟตอนจำนวนมหาศาลมากมายเลยมากมายจนเรามองเห็นว่ามันมากันต่อเนื่องและมี pattern เคลื่อนที่ในรูปแบบเฉพาะ นั้นถ้าเรามีช่องเปิดนะครับ slit นะฮะ double slit ก็ได้นะครับของยางถ้าเรามองแสงเป็น โฟตอนนะฮะ ถ้ามีโฟตอนเข้ามาหนึ่งตัวมันไม่มีทางเกิด ภาพที่ฉากขึ้นมาได้ นะโฟตอนหนึ่งตัวมันอาจจะไปวาบที่ฉากเป็นจุดเดียว แต่ถ้าเกิดว่าโฟตอนเหล่านั้นมีจำนวนมหาศาลครับมากันเป็นขบวนมาเป็นกองทัพเลยนะครับแต่ละตัวมันหลุดออกไปผ่านทางช่องเปิด แต่ละช่องได้ นะพฤติกรรมทางการแทรกสอดของมันจะเกิดขึ้นครับเพราะว่าตอนที่มันไปตกถึง ฉากนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าโฟตอนแต่ละตัวมันจะเป็นไปตามกฎของฟิสิกส์ที่กำกับมันและมันจะทำให้เกิดแถบมืดแถบสว่างแถบมืดแถบสว่างสลับกันไปก็คือว่ามันจะมีบางตำแหน่งที่มันชอบไปและทำให้เกิดแถบสว่าง บางตำแหน่งมันไม่อยากไปก็เกิดแถบมืดนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปรากฏการณ์อันนี้มันไม่ได้เกิดจากโฟตอนตัวเดียวมันมาจากโฟตอนจำนวนมหาศาลเลยที่เรามองว่าเป็นคลื่น เพราะฉะนั้น มันสะดวกในการที่เราจะมองว่าคลื่นนั้นมันเป็นเสมือนกับปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับอนุภาคจำนวนมหาศาลซึ่งจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันเราก็คงจะเคยเห็นนะฮะอย่างถ้าใครดูกีฬาเนี่ยเวลาที่เขาเข้าไปเชียร์กีฬานะฮะ คนที่เข้าไปเนี่ยจำนวนมหาศาลไปนั่งอยู่บนอัฒจันทร์ใช่ไหมครับแต่ละคนก็เป็นตัวตนของตัวเองนะฮะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน แต่ถ้าทุกคนนั้นพร้อมใจกันนะครับเคลื่อนที่ในลักษณะเฉพาะที่เราเรียกว่าเล่นคลื่นนะฮะ คือ พร้อมใจกันยืนขึ้นชูแขนขึ้นนะฮะพอชูเสร็จแล้วก็นั่งลงคนต่อไปนั่งถัดไปก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะโดยรวมเราเห็นมันเป็นคลื่นทั้งๆที่เกิดจากคนแต่ละคนที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ ไอเดียเดียวกันครับ ทวิภาคของคลื่นและอนุภาคของแสงนั้น มันเป็นได้ทั้งคลื่นและอนุภาคขึ้นอยู่กับปรากฏการณ์นั้นมันสะดวกที่จะ เป็นแบบไหนมากกว่า โอเค แต่ว่า ทำไมโฟตอน ที่เป็นอนุภาคของแสงกับคลื่นแสงนั้นมันถึงเป็นเหมือนกับสิ่งเดียวที่มีอภิสิทธิ์ทำไมอนุภาคอื่นๆถึงไม่มีความเป็นคลื่นด้วยล่ะนะครับคำถามนี้นะฮะก็ทำให้นะครับนักฟิสิกส์คนนี้นะครับชาวฝรั่งเศสนะครับ เดอบรอยนะฮะหลุยส์วิกเตอร์เดอบรอยนะ เขาเลยเสนอว่าแสงไม่ควรที่จะมี อภิสิทธิ์ในการที่มันมีได้ทั้งคลื่นและอนุภาค อนุภาคที่เป็นตัวตัวอย่างเช่นอิเล็กตรอน นะเรามองว่าเป็นอนุภาคครับมันมีมวลมันเป็นกลุ่มก้อนมันมีพลังงานเวลามันเคลื่อนที่ไป มันก็น่าที่จะ มีสมบัติที่เรามองให้มันเป็นคลื่นได้ด้วยนะฮะธรรมชาติไม่ควรที่จะเลือกมองว่าแสงพิเศษกว่าตัวอื่นๆมันน่าจะ เท่าเทียมกันเพราะนั้นถ้าแสงเป็นได้ทั้งคลื่นอนุภาคอิเล็กตรอนมันก็ควรจะมองได้เป็นทั้งอนุภาคและคลื่นด้วยเช่นกัน อันนี้คือแนวคิดของ ลุยส์เดอบรอยนะฮะ เพราะนั้นถ้าดูในกรณีของโฟตอนก่อนนะครับ โฟตอนนั้นพลังงานของมันถามว่ามีค่าเท่าไหร่แน่นอนครับ จากไอเดียของพลังค์นะครับแล้วก็ ที่ไอน์สไตน์มาเสนอบอกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือน quantize ไหมเพราะนั้นพลังงานของโฟตอนมันขึ้นอยู่กับความถี่ครับ F ตัวนี้ เท่ากับ h คูณด้วย f นะครับหรือเขียนในเทอมของความยาวคลื่นคือ hc หารด้วยความยาวคลื่น lambda นี่คือพลังงานครับของโฟตอน ถามว่าโมเมนตัมเหรอครับหลายคนอาจจะบอกว่าอุ้ยตายละ โฟตอนนั้นนะเราบอกว่าเป็นอนุภาคที่มี มวลเป็นศูนย์ครับมวลของโฟตอนเป็นศูนย์คือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น massless particle เป็นอนุภาคที่ไม่มีมวล พอมันไม่มีมวลแล้วบางคนบอกคำนวณโมเมนตัมไม่ได้เพราะโมเมนตัมนั้นเกิดจากการเอามวลคูณกับ ความเร็วใช่ไหม ถ้าในเรื่องของสัมพัทธภาพนั้นเราบอกว่าโมเมนตัมมันถูกแก้ไขด้วยการที่ นอกจากการเอามวลของมันคูณกับความเร็วแล้ว เราเอา gamma factor เข้าไปคูณด้วยนะครับแต่คราวนี้ถ้าโฟตอน มวลเป็นศูนย์ครับ คำถามคืองั้นโฟตอนก็ไม่มีโมเมนตัมใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะฮะ เพราะจริงๆแล้วโฟตอนมันเคลื่อนที่ครับโฟตอนมันไม่เคยหยุดนิ่ง เราไม่สามารถอยู่ในกรอบอ้างอิงที่เราเห็นโฟตอน หยุดนิ่งได้ครับ จำได้ไหมครับใน ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษหลักการของไอน์สไตน์นั้นผู้สังเกตในทุกกรอบอ้างอิงนะฮะจะเห็นแสงเคลื่อนที่โดยอัตราเร็วแสงครับเพราะนั้นมันไม่มีกรอบอ้างอิงเฉยไหนที่เราจะเห็นแสงมันหยุดนิ่งแสงมันเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วแสงในสุญญากาศตลอดเวลา เพราะฉะนั้น คำถามก็คือว่าพอแสงมันเคลื่อนที่ มันมีพลังงานครับแน่นอนครับพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่คือพลังงานจลน์ พลังงานจากมวลของมันอาจจะไม่มีเพราะมวลมันเป็นศูนย์ครับ แต่ถามว่ามันมีโมเมนตัมไหมมันมีครับ เพราะจริงๆเรามีความสัมพันธ์นะครับในเรื่องของสัมพัทธภาพลองย้อนกลับไปดูนะครับ เรามีความสัมพันธ์ของพลังงานกำลังสองครับ ที่มันจะเชื่อมโยงกันกับ โมเมนตัมกำลังสอง c กำลังสองบวกส่วนที่มาจากมวลครับ เพราะฉะนั้นในกรณีของโฟตอนแม้ว่ามวลจะเป็นศูนย์นะครับ แต่การมีอยู่ของพลังงานมันบอกถึงการมีอยู่ของโมเมนตัมครับและเราจะได้ว่าพลังงานของโฟตอนนั้น P มันก็เลยมีค่าเท่ากับ E หารด้วย C นั่นเอง นะฮะ จากความสัมพันธ์นี้นะครับ เราก็จะได้นะว่า นี่คือโมเมนตัมของโฟตอนครับ นะฮะถ้าเราแทนพลังงานในเทอมของ hc ส่วน lambda นะครับ c ตัดกันไปครับ เราก็จะได้นะฮะในอันนี้คือของโฟตอนนะเราพิจารณาในโฟตอนก่อน ความยาวคลื่นนะฮะ ของแสงนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ h หารด้วย โมเมนตัม เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าโมเมนตัมตัวนั้นเนี่ยเป็นโมเมนตัมของโฟตอน ที่มีความยาวคลื่นแลมดา คือเป็นโฟตอนนะครับ ที่มีความยาวคลื่นแลมดา เคลื่อนที่ไปด้วยโมเมนตัม p ครับสองค่านี้สัมพันธ์กันผ่านทาง ความสัมพันธ์นี้นะครับ แลมดาเท่ากับ h หารด้วย p เพราะนั้นอันนี้คือของโฟตอนครับ ซึ่งเราบอกว่าก็ไม่แปลกโฟตอนมันมีสมบัติทวิภาคของคลื่นและอนุภาค แต่ถ้าเรานะครับเลียนแบบนะเอาความสัมพันธ์นี้นะครับแลมดาเท่ากับ h หารด้วยโมเมนตัม p เนี่ยและเอาไปใช้กับอนุภาคโดยการที่บอกว่าธรรมชาติไม่ควรที่เลือกที่รักมักที่ชังนะฮะมองให้แสงเท่านั้นที่เป็นได้ทั้งคลื่นอนุภาค อนุภาคอื่นๆเองอะไรก็ตามนะครับอนุภาคอะไรก็ได้นะครับ ที่มีมวล m และมีความเร็ว v นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เคลื่อนที่เร็วมากเทียบกับแสงนะครับโมเมนตัมของมัน เราสามารถเขียนได้เป็น mv ครับ อันนี้คือสมบัติที่เรามองเป็นตัวๆครับคือมีมวลเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็ว v นะ อันนี้เป็นตัวเลยครับ มีมวลมีโมเมนตัมนะฮะ ถ้าเราอยากจะมองให้มันเป็นคลื่น ที่เกี่ยวข้องกัน ที่มีความยาวคลื่นแลมดา ตัวนี้ควรจะมีความยาวคลื่นแลมดาเท่ากับเท่าไหร่ล่ะครับ เรายืมความสัมพันธ์ของโฟตอนมานะครับแล้วก็เดอบรอยเขาเสนอว่ามันความสัมพันธ์เดียวกันนะครับเพียงแต่ แทนค่าโมเมนตัมของมันลงไป เราเรียกตัวนี้ว่าเป็นความยาวคลื่นเดอบรอยของอนุภาคมวล m ครับ เหมือนด้วยความสัมพันธ์นี้นะครับ มันเชื่อมโยงทำให้เราสามารถมองให้อนุภาคมวล m ที่เคลื่อนที่นะครับด้วยความเร็ว v ก็คือมีโมเมนตัมเป็น mv นะฮะ มันถูกมองให้กลายเป็นคลื่นได้ครับที่เราเรียกว่าเป็นคลื่นของอนุภาคนะฮะ และความยาวแลมดาจะหาได้จากความสัมพันธ์ที่เห็นนี้ครับความยาวคลื่นเดอบรอย โอเคนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับจะเห็นว่า ความถี่ของมันนะแทนที่จะคำนวณในเชิงของความยาวคลื่นเนี่ยเราสามารถใช้ความถี่ได้ครับและความถี่ของมันนั้นก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของโฟตอนครับ E เท่ากับ h f นะฮะเพราะฉะนั้นความถี่ของมันคือพลังงานหารด้วย ค่า h เพราะฉะนั้นนี่คือการเรียนแบบ การมองทวิภาคของ คลื่นและอนุภาคของแสงนะฮะ ให้มาใช้ได้กับ อนุภาคนะเพราะนั้นแสง ก็มองเป็นอนุภาคได้นะฮะแล้วก็มองเป็น คลื่นนะสมบัติการเป็นคลื่นของมันก็คือมันมีความยาวคลื่นนะครับหรือมีความถี่ของคลื่นนั่นเองแต่อันนี้มันเป็นคลื่นของอนุภาค เทียบเคียงกันได้ครับ ประมาณนี้ โอเค เพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็น เรื่องเกี่ยวกับ ทวิภาคของคลื่นนะครับ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ